เรากำลังจะมาหา
เบส เบส
กดยัง
บอสมานี่เราเห็น เห็นปะ
โอเค
เห็นไหมล่ะ
จะพูดออกมา
เห็นไหม ให้ดูพี่หาหน่อยเอ้ยเดี๋ยวให้เต้มาก่อน
นี่ไงมาแล้ว
ไหนดูเอ้ยนี่เต้มาแล้วเต้
จะมีรถตู้มาคันหนึ่งนะครับ
ใส่ฟิลเตอร์ก่อน
อะไร
เพื่อน
เพื่อนอยู่ไหน
ตอนนี้ไม่ใช้ใช่ไหม
บ้าปกติเขาห้ามใช้ฟิลเตอร์กัน
พี่ดาวสวัสดีครับพี่ดาวสวัสดีครับ
พี่ถาครับผมไปอ่านเจอข่าวลือที่บอกว่าพี่ถาเป็นซาแซงมาครับพี่ถา ผมไป
จริง
เจอข่าวลือที่เขาบอกว่าพี่ถาเป็นซาแซงตามไป
อ๋อ
กินไก่ไหมเพื่อน
อีเต้มึงเป็นคนแบบ
อร่อย สิงชอบ
อร่อยเต้อร่อยปะอร่อยปะ
อะไรนะ
แล้วพี่ซันเจ้าของร้านมา
ไหนอ่ะ ใส่แว่น
พี่ซันเจ้าของร้าน
ผู้ชายผู้หญิง
ใส่แว่นผู้ชาย เขาจะใส่แว่น
โอเคเดี๋ยวไปหาให้นะแต่เลี้ยงดูต้มโครงปลาดุกอร่อยมากเดี๋ยวกินให้ดูเดี๋ยวได้กินไก่ให้ดูแต่เลี้ยงได้กินไก่ให้ดู
นะ
กูบัวมาก
บอสเร็วบอสเร็ว
เอ๊ะ กินไก่ให้ดูอยู่
วิธีกินไก่ดูวิธีกินไก่
เท่มากเท่สุด
เลี้ยงเราทำงานเสร็จยัง ไปไหนต่อ
ๆทำงานเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจ้า
อะไรนะอะไรนะ
ไม่เห็นพี่แอดอ่ะ
กลับกล้องไม่ทันอ่ะ
เอ๊ะ ไปกินละ
ว่ากลับกล้องไง พี่แอดนี่คือพี่แอดครับทุกคนสภาพไม่ไหวแล้วพี่แอดไม่ไหว